สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เองเนี่ย ก็เศร้าใจมากๆเลยสำหรับแฟนแมนยูถูกไหมนะครับ แต่สำหรับแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยก็คงจะแทบจะปิดถนนฉลองกันเลยนะครับ จากชัยชนะที่พวกเขาเปิดแอนฟิลด์ถล่มแมนยูไปได้เจ็ดต่อศูนย์นะครับผมในครึ่งแรกเองเนี่ยหุยยังดูแบบสู้กันได้อยู่เลยถูกไหมแต่พอแมนยูโดนลูกแรกเป็นนาทีที่ สี่สิบสามเท่านั้นแหละก็เหมือนเซเลยนะ แล้วเปิดครึ่งหลังมาเนี่ยนะครับผมก็รัวกันใหญ่เลยนะครับมีทั้งตัวของนูนเยสกักโปอะไรเนี่ยยิงกันยับไปหมดเลยนะครับผมยุยี่นะครับฟิมิโน่เองเนี่ยยังลงมายิงตอนท้ายเลย เรียกได้ว่าแมนยูโดนไปเจ็ดเม็ดเต็มๆ นับเป็นความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายที่สุดในรอบ เก้าสิบสาม ปีของพวกเขาเกือบจะร้อยปีอยู่แล้วนะครับ แพ้กันเละขนาดนี้เนี่ยนะครับผมเอาซะแฟนแมนยูเนี่ยเดินกลับบ้านหลังจากไปดูบอลกันไม่ถูกเลย หลายๆคนนี่ไปซื้อปี๊บกันใหญ่เลยวันนี้ไปซื้อขนมที่แมคโครเนี่ยปี๊บอาจจะหมดได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวเอาไว้ให้ดีอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้แมนยูคงจะอายมามากพอแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะซ้ำเติมอะไรนะครับผมแต่ก็ถือได้ว่ามันก็เป็นผลการแข่งขันที่ต้องยอมรับอะเนาะที่เนี้ยวันนี้เราอยากจะมาพูดถึงสิ่งที่ตัวของเทนฮากได้พูดหลังจบเกมดีกว่านะครับเทนฮากเนี่ยได้ออกมาด่าลูกทีมของตัวเองเลยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเรามาดูกันเทนฮากเนี่ยได้ด่าว่าลูกทีมของตัวเองอะไร้ความเป็นมืออาชีพโดนบุกทีเนี่ยเละไปหมดเลยนะครับผมโดนลิเวอร์พูลอัดซะขาดลอยขนาดนี้ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงครึ่งแรกเราคุมเกมได้ค่อนข้างดีแต่ครึ่งหลังเนี่ยกลับโดนยิงสองประตูคงไม่มีทีมไหนเป็นแบบนี้เราไม่ได้เล่นตามแผนที่วางไว้ทั้งทั้งที่เราก็มีสิบเอ็ดคนในสนามมันเป็นเรื่องที่แย่มาก ผมอะบอกกับลูกทีมผมเลยนะว่าพวกเขาเนี่ยไร้ความเป็นมืออาชีพสุดๆพวกคุณต้องทำงานเป็นทีมแต่เราไม่ได้ทำแบบนั้นไม่มีวินัยคุณทอได้แต่คุณต้องร่วมมือกันคุณต้องทำหน้าที่ของตัวเองสำหรับผมมันไม่มีความเป็นมืออาชีพเอาซะเลยผมเลยผิดหวังและโกรธมากเราทำให้แฟนบอลผิดหวังในฐานะทีมมันไม่ควรเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเราต้องสู้เพื่อกันและกันแต่หลังจากการด่ากราดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเทนฮากก็บอกว่าเขาก็ยังเชื่อมั่นอยู่ว่าในทีมชุดนี้เนี่ยมีความแข็งแกร่งพอที่จะกลับมาสู่ฟอร์มอันยอดเยี่ยมได้เราพัฒนาขึ้นมากแต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราไม่สามารถรักษามาตรฐานเอาไว้ได้ผมบอกทุกคนในห้องแต่งตัวว่าผมรับไม่ได้แต่มันก็เป็นแค่หนึ่งเกมเพราะฉะนั้นเราจะกลับมาทีมทีมนี้แข็งแกร่งและเราจะกลับมาสู้อีกครั้งและนี่ก็คือสิ่งที่เทนฮากได้ฝากเอาไว้หลังจากจบเกมที่แฟนแมนยูนี่ไม่อยากจะจำกันเลยนะครับนับได้ว่าเป็นเกมที่แบบอาจจะเป็นเกมที่น่าสนใจที่สุดเป็นเกมแห่งแบบซีซั่นเลยก็ว่าได้นะเกมนี้เนี่ยโอ้ไม่คิดว่าจะเกิดผลนี้จริงๆนะคือแบบเห็นครึ่งแรกจบก็แบบ หนึ่งศูนย์ ถูกป่ะอ่ะอย่างมากอ่ะโดนเพิ่มอีกสองลูก สามศูนย์ ก็ยังแบบ get อ่ะแต่อันนี้แบบเจ็ดลูกนะครับก็ต้องซวยจริงๆอ่ะคือแบบเละจริงอ่ะอันนี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยก็เรียกได้ว่ารับสภาพไปนะครับสำหรับแฟนแมนยูและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราได้นำมาเสนอกันในรายการ Football World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ